สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมต้อนรับเข้าสู่เกม พับจีโมบาย นะครับวันนี้จะเจอกันเหมือนเดิมนะครับนี่ตัวละครนะครับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอารีนาตัดสินนะครับนี่นะฮะโหมด ซี ซี เนาะ ครั้งที่แล้วนะครับก็โหมด แปดแปด นะครับโหมดอื่นค่อยว่ากันนะครับไปลุย มาครับวันนี้ เราจะเจอทีมไทยเราหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีใครมาอยู่กับเราบ้างนะครับ ปกติเล่นเนี่ยชอบเจอประเทศอื่นนะครับซึ่งโอ้โห แทบจะชุลมุนเลยนะเออนะฮะต่างคนต่างชุลมุน มาเต้นกันหน่อยนะครับระหว่างรอ ไง เอาแล้วโอ้โหเจอเลเวลเจ็ดสิบสี่ว่ะหกสิบสี่ด้วย โอ้โหแล้วเราดูดิเลเวลสิบเลเวลยี่สิบสามเนี่ยนะ มาอยู่กับเรานะครับ จะไหวไหมเนี่ย อือหือ เอาละครับงานนี้ยังไงเราก็ต้องแบกนะครับ ไป เกมแรกนะครับปืนพกนะครับเราจะต้องซื้อเป็นปืนรัวเนาะ ก็ ไม่น่าจะรอดนะครับ ดูทรงละเกมนี้แมตช์นี้นะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ลงนะครับชนะก็ลงนะครับ มาวัดกันเลยดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวแอบดูก่อนนะมีใครวิ่งมาไหม โอ้โหโดนแล้วครับโอ้โหอยู่ต้นไม้ อื้อหือไม่น็อก อีกชุดหนึ่ง เรียบร้อยนะครับซ้ำโอ้โห เพื่อนเขาอยู่ทางขวานะครับ เรียบร้อยเลย โอ้โหทีมเรายังเก็บ airdrop สบายใจอยู่นะครับ โอ้โหลักษณะการเล่นแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับผมแมตช์นี้นะฮะสี่รอบผมต้องแพ้แน่ๆเลย เพื่อนเราแบบ เล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เอ้ายิงดิเพื่อนมันยิงเพื่อนเราอยู่โอ้โห เออนะครับ โอ้โหชุบเพื่อนก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งซ้ำ โอ้โหเขาไม่สนใจอะไรเลยฮะโอ้โหแล้วโดนยิงหลังเรียบร้อย แมตช์แรกเป็นไง ดูก็รู้แล้วนะครับว่าชะตาจะเป็นยังไงนะครับโชคชะตาก็เนาะ มารอบนี้นะครับเป็นปืนกลแล้วนะครับ โอ้โหเราจะทำยังไงดีนะฮะ ปุ่มตอนที่ผมเล่นแปดแปดนะครับกับ การตั้งค่าปุ่มแบบนี้จะไม่เหมือนกันนะ
Let's go.
โอเคไปก่อนเลยนะครับยังไงโชคชะตาฟ้าลิขิตก็ลิขิตมาแล้วนะฮะ ค่อยเป็นค่อยไป เจอแล้วครับเราจะเอาไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห โอ้โหไม่น็อกนะครับ อันนี้เรายิงไม่โดนเกาะเขานะ โอ้ยหนีครับ จะไปไหนละตรงนู้นก็มีโอ้โหเพื่อนเราตายไปแล้วนี่แน่ มีอีกไหมโอ้โหเพื่อนโดนยิง สวยโอ้โหเราเก็บสามนะครับจังหวะนี้ อย่างว่านะครับเขามีคนที่เวลเยอะอยู่นะอยู่ในทีมเขาอ่ะ มารอบนี้เราใส่เกราะใส่หมวก เข็มนะครับ เอาให้หมดมานี่นะครับ รู้สึก จะต้องเป็นฝ่ายแบกซะแล้ว แทงเข็มก่อนเลย
Let's go.
ลุยนะครับผม โอ้โหโดนสไนไปแล้ว ทีมตู อุ๊ย โอ้โห เอาละครับโอ้โหน็อกหมดเลยทีมตู โดนสไนครับ โอ้แล้วผมคนเดียวด้วยแต่ทีมเขามีสามคนเหลืออีกสองเนาะเจอแล้ว เรียบร้อย ผมไม่รู้นะว่าอีกตัวหนึ่งใช้อะไรอ่ะเพื่อนเราก็ขอช่วยอยู่นั่นแหละเอออย่าพึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนสไนเม็ดนึงโอ้โห โชคดีนะครับที่เขาใช้สไนเนี่ย แต่สไนตัวนี้ไม่ธรรมดาเนาะ ยิงโดนด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่ใส่เกราะสามนี่น่าจะแพ้ไปแล้วนะ อ่านี่เราก็ อืมไม่เอาอะไรแล้วนะครับ ยู เอ็ม พี นี่แหละ เข็มอีกนิดนึง แทงก่อนลุยนะครับ มานะครับแมตช์นี้ค่อนข้างที่จะกว้างนิดหนึ่งนะครับ คูณสามหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เขาเหลืออยู่สามตัวนะครับ เป็นโอกาสดีมาก เขาต่อให้เราแล้วนะครับ อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราบุกหน่อยแล้วกันเนาะ อุ๊ย อ๋อ เจอแล้วนะครับ บังเกอร์ เอ้ย ปั๊มไม่ติด อื้อ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเขาอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว เฮ้ย เห็นแล้ว ตัวนี้น่าจะไซส์ชไนนะ เรียบร้อยหนึ่งนะครับ เข้าหัวไปดิ คิดผิดแล้วปาระเบิดใส่บังเกอร์ มาป่ะน้อง มาป่ะเอ้ย มันมีตัวหินหนึ่งหนึ่งตัว เอ้ย เราก็ นึกว่าทีมไม่ตามเรานะฮะ <laughs> วิ่งหนีซะหน่อยแล้วกัน มันใช้สไนกันหมดเลยหรือเปล่าวะ นี่นะฮะ เราก็เอา เอ ดับมาบ้าง ขอลองบ้างดิ แต่ด่านนี้ไม่เอื้ออำนวยเลยนะฮะ แต่ยังไงก็สี่สามอะเนาะ ต่อให้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เรานำนำอยู่นะครับ แพ้รอบนี้ก็ไม่เป็นไร มา แต่ถ้าจบรอบนี้ก็คือจบนะครับ มีใครวิ่งผ่านหรือเปล่า ซูมรอแล้วนะ เดี๋ยวเราบุกเลยนะครับ ให้เพื่อนเราไปป่วนก่อน ไปไหนนอนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ อยู่ฐานหรือเปล่า โอ้โห ยืนนิ่งแบบนี้ก็นี่หนึ่งเมตร สองเมตรเรียบร้อยนะครับ โอ้โห นึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับ ก็นะฮะ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ แมตช์หน้าเจอกันใหม่นะครับผม อือหือ ดีนะที่เขาหลุดนะครับ ไม่งั้นก็น่าจะแพ้ไปแล้วแหละนะครับ จริงๆทีมมันก็สุ่มให้เนาะ ใครได้ทีมดีก็ชนะไปนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ด่านอารีนาตัดสินนะครับ ด่านอื่นค่อยว่ากันเนาะ ไว้จะมาเล่นให้ชมนะครับผม โอเคนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม อย่าลืมแอดเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ไหนสติกเกอร์ บายบาย <laughs>